นอนดู
ทำไมนะ
ตอนนอนอยู่นะก็ไม่ก็ชิตานะ
โอเค
นอนอยู่นะ
โอเค
โอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคใจ
พูดพูดดังๆเลย
เออเมย์แล้วอันที่หกอ่ะ แล้วเด้งหกเด้งเจ็ดเด้งแปดอ่ะ
ก็ ก็ไม่รู้อ่ะ
เอาอะไรครับเนี่ย
คุยกูกูชิตาตานะกูชิตาตาข้างในหนู
ตัวเองนอนอยู่เหรอ
ตัวเองนะอยู่มาอยู่มาโกเขากูมาโกเช้ามามือเฮ้ยอืม
เออ แล้วศัลยกรรมฟรีอ่ะ ฮะ
ก็ฟรีไปดิแต่ทุกคนไปเลย
เอา
เฮ้ยเฮ้ยพูดทีตาไปอืมมาพูดทีตานะอืมอืม
เหมือนเขานอนอยู่ไม่พูดเสียงดัง
พูดทีตามาได้